ครับอันนี้ตึกทรุดนะครับมีรอยร้าวนะครับอันนี้เราหันหน้าไปด้านหน้าอาคาร อ่ะวิศวกร สรุปแล้วตึกหลังนี้เป็นไงบ้างครับ
ตึกหลังนี้ตึกหลังนี้นะครับทรุดไปทางด้านขวามือครับด้านหลัง
ขวามือก็คือด้านนี้
ใช่ครับ
ดูยังไงครับ
ดูจากรอยร้าวด้านหน้าครับมีการมีรอยร้าวทรุดตัวชัดเจน
อืมโอเคหน้าต่างบิดหมดเลย จริงๆพื้นมันเอียงเรายืนแล้วเรารู้เลยนะ
ใช่
แล้วเอียงไปทางด้านทางด้านนี้นะครับ แล้วทิศอื่นมีไหม
ที่อื่นดูจากสันนิษฐานจากรอยร้าวก็มีครับเป็นรอยร้าวตัวนี้ครับ
ตัวนี้บ่งบอกว่า
อ่าตัวนี้เอียงทรุดเข้าไปทางด้านหลังอาคารครับ
ไปด้านหลังอาคารแปลว่านี่รอยร้าวชัดเจนเฉียงสี่สิบห้าก็เอียงไปด้านหลังอาคารอันนี้แปลว่าเอียงไปข้างหลังด้วย
ครับ
ล่ะมีเอียงที่อื่นไหมครับ มีเอียงทิศอื่นไหม
มี
แล้วรอยนี้ครับ
ครับรอยเนี่ยเป็นก้าทรุดลงไปฝั่งนี้ครับ
เอียงไปด้านหน้า
ครับมันจะลงตรงกลางครับ
สรุปแล้วตึกหลังนี้เอียงไปด้านหน้าหรือด้านหลังอาคาร
ลงตรงกลาง
ลงตรงกลาง แล้วรอยตรงนี้ มันเอียงไปทางด้านหลัง
ครับ
อันนี้เอียงมาด้านหน้า หมายความว่ามัน มัน อาจจะเป็นว่าไอ้ด้านแผงแผงนี้เอียงไปด้านหลังแต่แผงนี้เอียงมาด้านหน้าด้านหน้าก็คือบิดคนละทิศกันนะ
ใช่ครับ
คือมันไม่ได้เอียงไปด้านหลังทั้งตึก
ครับ
มีบางโซนเนี่ยเอียงมาด้านหน้าด้วยก็คือกลับทิศกันเลย เราดูจากรอยร้าวตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
อืมโอเค